แบนสินค้าไทย แบนใช้เงินบาทไทย แต่คนไทยเที่ยวลาวอันดับหนึ่ง โอ้โห พี่น้องคนไทยควรคิดใหม่แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีสบายดีเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สุคนเด้อจ้าพบพ้อกับน้องโยสาวลาวใต้เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ พี่น้องพบพ้อกับน้องโยตอนสายๆนิดนึงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กะมีประเด็น นิดนึงนะคะ พี่น้องเมื่อวานนี้น้องโยกะไปเลื่อนเห็นนะคะเฟซน้องโยเองก็เลื่อนไปเห็นนะคะ พี่น้องอ่า เฟซเฟซหนึ่งนะคะ คือเฟซอ่านักธุรกิจนิวนะคะลาวอะไรประมาณนี้นะคะเนาะอ่าก็อะไรเขาเรียกว่าจัดอันดับสถิตินะคะ อ่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวลาวหลายที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งประเทศไทยค่ะพี่น้องนะคะน้องยุก็เลยมาเอ๊ะ เอาอีกแล้วเหรอ นี่คนไทยเขาไปเที่ยวลาวเยอะขนาดนี้เลยเหรอนะคะ ขนาดมีประดงประเด็นดราม่งดราม่าแต่พี่น้องคนไทยเจียดเวลานะคะ อันมีคุณค่าของเขาเนี่ยไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ พี่น้อง แต่อย่างที่บอกแล้วนะพี่น้อง อ่า ซึ่งน้องยุนี่บอกเลยว่าน้องยุขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่พี่น้องคนไทยไปเที่ยวเพื่อให้ อ่าประเทศลาวเนี่ยมีเงินเข้า เขาเรียกว่ามีเงินหมุนนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวก็ต้องจับจ่ายเงินแม่นบ่ค่ะพี่น้อง แต่ก็ยังว่านะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีประเด็นดราม่าเนาะเกี่ยวกับลาวก็คือ อ่า อยากให้ลดนำเข้าสินค้าจากไทยหรือเรียกง่ายๆ ก็แบนสินค้าไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ รณรงค์อยู่นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลไหม เพราะว่าอย่างที่บอกแหละอ่าตอนนี้อยู่ลาวก็ คืออย่างที่บอกแล้วคนลาวก็นำใช้สินค้า คนไทยและประเทศไทยเนี่ยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะคะพี่น้อง และที่สำคัญก็โอ้พี่น้องยากนะคะเออถ้าจะยากนะคะพี่น้องแต่ที่สำคัญน่ะ ล่าสุดของล่าสุดนะคะพี่น้องก็คือ อ่าลาวเนี่ยจะ ใช้เงินหยวนนะคะคือเงินหยวนนี่สามารถใช้ชำระ อะไรประมาณนี้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะเออน้องยกก็เลยว่าเออ เพื่อจะไม่ให้ใช้เงินบาทอะไรประมาณนี้แหละนะเออตามที่หลายสื่อหลายหยังเบามานะคะพี่น้องอ่าอันมาอยากมาคิดทบทวนว่าเฮ้ย พี่น้องคนไทยควรจะคิดทบทวนใหม่ไหมอ่ะ เออในเมื่อเขาอ่ะไม่ต้อนรับเราเลยอ่ะ เออไม่ต้อนรับเลยเลยจะแบนเราอีกต่างหากอืมหรือว่าจะต้องหรือว่าจะต้องประกาศว่าต้องต้องแบนนักท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะก็รอรอลุ้นกันต่อไปนะพี่น้องคนไทยนะเออรอลุ้นค่ะรอลุ้นนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาอ่านข้อมูลนะคะพี่น้องอ่าว่าอย่างไรนะคะสถิตินักท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนมังกรหาเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบสาม นักท่องเที่ยวต่างประเทศเขามาเยี่ยมยามนะคะสปป.ลาวอ่า จำนวนนะคะสองล้านสี่แสน เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดคนนะคะเพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าเทียบใส่ ปี สองพันสิบเก้า นะคะก่อนการเผยแพร่ของพยาธิโควิดแม่นลดลง ยี่สิบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะอืม ซึ่งปี สองพันสิบเก้า มีจำนวนนักท่องเที่ยวอ่าประมาณ สามล้านสี่แสน อ่า สี่หมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะคะอันหาอันดับนะคะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวลาวมากที่สุดก็คือไทยนะคะคนไทยเนาะค่ะเนาะ เก้าแสนเก้าหมื่นนะคะ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะคะอ่า สองเวียดนามนะคะ หกแสน แปดพัน หกร้อยเจ็ดสิบห้า เอ่อหกร้อยเจ็ดสิบแปดคนนะคะสามจีนนะคะ สี่แสนเจ็ด หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดคนหาสี่สสเกาหลีนะคะ หนึ่งแสน สอง สองพันห้าร้อยนะคะยี่สิบสามคนนะคะห้าอเมริกา สี่หมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คนนะคะพี่น้อง ต้นนักท่องเที่ยวภายในลาวแม่นเริ่มต้นแต่เดือนอ่ามกราหากันยานะคะสองพันยี่สิบสาม หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งร้อยหกสิบสามคนนะคะถ้าเทียบใส่เดียวกันของปียี่สิบสองนะคะเห็นว่าอัตราเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเทียบใส่อ่า ปีสองพันสิบเก้าเนาะค่ะเนาะจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมยาม แขวงหลายกว่าหมู่แม่นเวียงจันทน์นะคะมีประมาณสี่ สี่แสนแปดหมื่น สี่ สี่ร้อยหกสิบสี่คนนะคะรองลงมาแม่นหลวงพระบางเนาะค่ะเนาะจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนนะคะรองลงมาสะหวันนะเขตนะคะ หนึ่ง หนึ่งแสนเจ็ด หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ยี่สิบสี่คนนะคะตามลำดับนะคะพี่น้องนี่ก็คือสถิตินะคะก็คือไทยอันดับหนึ่งนะคะพี่น้องอย่างที่บอกนะเพราะว่าพี่น้องคนไทยนี่ไปเที่ยวลาวหลายพี่น้องอ่าบ่ว่าจะเป็นน้ำตกนะคะเนาะแล้วก็ภูเขานะคะแล้วคือล่าสุดนะคือหนังเอียง สัปเหร่อเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ไปถ่ายถ้ำอ่าอยู่อ่าตาดฟานนะคะอยู่ประเทศลาวนะคะเนาะอยู่ ต้องบอกเลยนะคะพี่น้องก็คือการเป็นการไปโปรโมทนั่นแหละพี่น้องซึ่ง แทบจะบ่ได้เสียเงินหยังเลยอ่ะพี่น้องคนไทยหนังไทยที่อ่าคนดูตั้ง ยอดยอดทะลุตั้งเจ็ดร้อยล้านบาทนะคะ คือไปสายอยู่ต่างประเทศอีกนะคะพี่น้องนี่คือการที่โปรโมทนัก เที่ยวลาวไปในตัวนะคะพี่น้องอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่อ่ะมีแต่พี่น้องคนไทยได้ไปเที่ยวแล้วก็ยูทูบเบอร์นะคะอ่ายูทูบเบอร์ไทยเนี่ยโอ้ก็ไปเที่ยวเที่ยวหลายพี่น้อง น้องยุอ่ะติดได้เบิ่งช่องของอ้ายคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการขี่มอเตอร์ไซค์พี่น้อง เพิ่นมีคนอ่าติดตามนะล้านกว่านะคะ แล้วเพิ่นมีคนดูนะโอ้ยคลิปหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่า สี่ห้าแสนนะคะอายคนนั้นเพิ่นก็ไปเที่ยวลาวตอนนี้นะคะเพิ่นก็ไปเที่ยวแบบประมาณว่าใส่มอเตอร์ไซค์เนาะค่ะเนาะก็เคี่ยวประมาณแบบ แบบยาวเหยียดนะพี่น้องนะก็คือไปไซนอนหันคำไซนอนหันเพิ่นก็สิลงคลิปมาเรื่อยๆน้องยุก็เบิ่งว่าเออนี่ไงคนไทยนะคะพี่น้องพี่น้องคนไทยเพิ่นเที่ยวลาวแบบ ไม่ต้องจ้างเพิ่นเพิ่นก็ไปโปรโมทให้นะคะแล้วคนติดตามเพิ่นบางที่ก็มีคนทั่วทั่วโลกแม่นบ่พี่น้องนะคะน้องยุต้องบอกเลยนะคะขนาดคนลาวเนี่ยยูทูบเบอร์ลาวเนี่ย ยังบ่ค่อยได้ไปเที่ยวลาวด้วยกันเด้พี่น้องยังบ่ค่อยได้โปรโมทมันมีบางช่องเท่านั้นนะคะเอออย่างเช่นช่องไอไอโตยซาอูหยังเนี่ยที่เที่ยวลาวแบบ เที่ยวแต่เหนือฮอดใต้เนาะคะน้องยุน้องยุก็ติดตามเพิ่นเพิ่นก็ ไปเที่ยวบ่อยนะคะมันก็มีบางคนเท่านั้นนะส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์ลาวเนี่ย ก็มาเที่ยวประเทศไทยพี่น้องมาเที่ยวกรุงเทพนะคะเพราะว่าได้ยอดวิวยอดหยังหลายเนาะค่ะเนาะนี่แหละน้องยกถึงบอกว่าการที่นะคะน้องยกกับบริมาอีหยังดอกแบบบริมาขาดขาดอีหยังนะเออกับการที่แบบ บางที่เนาะคะเนาะคือมีกระแสดราม่าตอนนี้ก็คืออ่ะ จะแบนสินค้าไทยนะคะเออเพราะว่าอยากจะให้ใส่สินค้าลาวเออน้องยกก็เห็นดีนำนะคะพี่น้องถ้าสินค้าลาวมีคุณภาพ น้องยุยังจะบอกอย่างเช่นปลาร้าพี่น้องอย่างที่บอกเนาะหลายๆคนก็งงว่าทำไมอยู่ลาวนี่มีปลาแดกปลาร้าบักหลายๆคือนำเข้าจากไทยนะคะพี่น้องอ่ะมันแตกต่างกันย้อนหยังพี่น้องถามว่าน้องยุนี่ เป็นคนหนึ่งที่ที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็กินปลาร้าไทยนะคะอ่า แล้วทำไมน้องยุถึงชอบนะคะขนาดเมื่อนี่ก็ยังต้องซื้อเมื่อได้พี่น้องนะคะเพราะว่าปลาร้าที่น้องยุกินยี่ห้อเนี่ย มันหอมพี่น้องมันหอมมันแซ่บสิใส่ต้มใส่ยำใส่แกงมันก็หอมพี่น้องมันบ่คาวนะคะแต่ถามว่าน้องยุเคยกินบ่ยี่ห้ออื่นก็เคยกินพี่น้องยี่ห้อของไทยนี่แหละน้องยุก็เคยกินกินแล้วรู้สึกว่า บ่แซ่บในปากน้องยุก็เลยเลยเลือกมากินยี่ห้อนี้นะคะเนาะถามว่าปลาร้าสิเฮ็ดให้แบบมีคนถูกใจได้ปลาร้าคำว่าปลาร้าเนาะค่ะพี่น้องมันอาจสิคือกันแต่เวลาเฮากินแล้ว ถ้ารสชาติมันเหม็นรสชาติบ่ถูกปาก เฮาก็กินบ่ได้พี่น้องนะคะสิให้มาบังคับกันกินมันก็บังคับบ่ได้พี่น้องเออถ้าเจ้า กินในสิ่งที่เจ้าบ่มักแต่เจ้าบังคับกินเจ้าก็กินไปโลดนะคะเออน้องยุบ่กินจ้านะคะ นี่ปลาร้าหนึ่งนะคะสองคืออะไร เกลือพี่น้อง เกลืออย่างที่พี่น้องบอกแล้วว่าเกลือไทยกับเกลือลาวเนี่ยขนาดลาวนี่ผลิตเกลือนะคะแต่ทำไมลาวก็ยัง นำเข้าสินนำเข้าเกลือจากไทยนะคะพี่น้องอืมน้องยุต้องบอกเลยนะคะว่าประเทศลาวบ่มีทะเลจ้ะแล้วไทยเนี่ยเขามีเกลือนะคะเกลือบ่ได้เอามาต้มบ่ได้เอามาจากแหล่งใดเลยเขาเอาเกลือที่ ที่เป็นเกลือทะเลนะพี่น้องมีไอโอดีนแม่นบ่เออการกินเกลือก็ต้องมีไอโอดีนนะคะมีสารที่ให้เฮ็ดให้ร่างกายเฮาน่ะดีพี่น้องแล้วเกลือบ้านน้องยุเอามาจากไสพี่น้องน้องยุเคยเบิ่งคลิปของสาวสวรรค์คนหนึ่งค่ะชื่อดิมสาวลาวนะคะน้องยุก็ได้เบิ่งวิธีการต้มเกลือของเพิ่นนะคะต้มเกลือของคนบ้านเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ก็คือเอามาต้มแบบว่า น้องยุกับอันนี้ในความรู้สึกเลยนะอันนี้เว้าตามความรู้สึกที่น้องยุแนมเห็นอะ ก็คือแบบว่าน้องยุมองว่ามันบ่สะอาดนะคะพี่น้องมันมันคล้ายๆว่ามันเจือกับขี้ดินขี้ฝุ่นน่ะนะพี่น้องมันมันบ่สะอาดนะคะน้องยุก็บ่แน่ใจว่ามันจะมีไอโอดีนบ่อันนี้ก็เฮาเว้าตามความรู้สึกเนาะค่ะเนาะมันอาจจะเข้มก็จริงแต่ว่ามันอาจจะบ่มีสารไอโอดีนนะคะพี่น้องนี่แหละน้องยุก็เลยคิดใหม่ว่าเออตอนกลับบ้านก็สิซื้อเกลือไทยเมื่อเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีเนาะค่ะเนาะน้องยุอาจจะบ่ได้ร่ำรวยอาจจะบ่ได้มีเงินทองหลวงหลายแต่ ก็อยากใส่อ่าของดีๆนะพี่น้องนะเออเพื่อสุขภาพของเฮาแม่นบ่อ่ะ แล้วนี่แหละพี่น้องก็น้องยุก็เลยอยากให้พี่น้องคนไทยนะ คิดใหม่เนาะค่ะเนาะถ้า กาถ้าผู้ใดไปเที่ยวก็ดีล่ะค่ะพี่น้องนะคะเออแต่อย่างที่บอกแหล้วในเมื่อน้องยุเข้าใจความรู้สึกพี่น้องคนไทยได้ว่า เออเวลาเวลาเฮาทำดีนะพี่น้องเฮาอันอยากช่วยเหลือเราทำดีแต่สิ่งที่เฮาได้กลับมาคือหยังพี่น้อง คือไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีอะไรเลยนะคะน้องยุนี่เคยทำดีกับคนนะคะแล้วแบบมันไม่มีอะไรดีขึ้นทุกวันนี้น้องยุก็เลยแบบ เบาลงนิดหน่อยเบาลงแบบเลือกทำนะคะเลือกทำมันเหนื่อยใจพี่น้องเวลาเฮาทำดีแต่สิ่งที่เฮาได้กลับมามันมันบ่มีอีหยังดีนะพี่น้องน้องยุก็เลยแบบเลือกที่จะแบบว่า เออ งั้นกูทำตามหัวใจของกูละกันนะคะพี่น้องตามนี้นะคะพี่น้องน้องยุอาจจะเว้าจาบ่สุภาพกูมึงกะกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะบางที่นะคะพี่น้องมันความรู้สึกแบบว่า มันน้องยุความคือน้องยุเข้าใจความรู้สึกพี่น้องคนไทยได้พี่น้องทั้งๆที่พี่น้องคนไทยนี่ไปเที่ยวลาวหลายพี่น้องนะคะไปเที่ยวลาวปีปีนึงนี่ อันดับหนึ่งพี่น้องคนไทยนะคะเอออันดับหนึ่งนะคะแต่ว่าก็อย่างที่เว้าแหละกามีกระแสดามงดราม่าตลอดเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะพี่น้องกาถ้าผู้ใดยังไปเที่ยวอีกกันน้องโยกะแบบขอขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องจ๋ากะ อ่าโอเคค่ะคลิปนี้น้องโยกะซีมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณขอบใจทุกๆกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชมช่องน้องโยสาวลาวใต้นะคะเนาะแล้วพบกับน้องโยใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ